บรรยากาศคลองน้ำแห่งหนึ่งเนาะเพื่อนแหล่งน้ำธรรมชาติ พิกัดตรงนี้อยู่แถวตำบลท่าสว่างเพื่อนอำเภอเมืองสุรินทร์เนาะ พื้นที่ตรงนี้อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเพื่อนอยู่เป็นที่ใกล้พื้นที่ป่าเลย แต่ว่า ไม่มีน้ำเนาะตรงนี้ แม้ว่าฝนจะตกมาหลายครั้งไม่ได้สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ตรงนี้ได้เลยเนาะ สภาพก็อย่างเพื่อนๆเห็นตอนนี้เนาะ เรือไม้เพื่อนเรือที่เคยชาวบ้านเคยหาปลาก็ นี่อยู่กับดินแล้วตอนนี้นี่ดินแห้งแตกระแหงแล้วตอนนี้ ดินแตกแยกระแหงแล้วตอนนี้ โอ้ เพื่อนดูสภาพ แหล่งน้ำธรรมชาติแห่งนี้เนาะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เพื่อน อีสานใต้เนาะจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อนนี่พื้นที่ชนบทห่างไกลตัวเมือง แห้งมากขนาดอยู่ใกล้พื้นที่ป่าขนาดนี้ก็ยังแห้งเนาะ จากที่เคยมีน้ำเยอะๆเพื่อนตรงนี้ก็แห้งหมดเลย อีสานเราแล้งมากเลยตรงนี้ นี่เป็นเรือเด้อเพื่อนที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นเรือเนาะ เรือไม้เนาะนี่ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเนาะนี่ นี่เป็นเรือไม้ ช่วงหน้าฝนเรือก็จะอยู่บนน้ำ แต่ปีนี้แห้งแล้งมากจนไม่มีน้ำเหลือเลย เรืออยู่ที่ก้น คลองก้น แม่น้ำเนาะนี่ <laughs> โอ้ บรรยากาศความแห้งแล้งแถวอีสานบ้านเราเนาะ บางที่ก็ฝนบางที่ก็แล้งเนี่ยเพื่อนตรงนี้แล้งมากเลย ดินแตกแยกระแหงหมดเลย โอ้ สัตว์เลี้ยงที่ปล่อยมาให้กินน้ำกินหญ้าตามทุ่งนาตามป่าริมทางอย่างนี้ก็ไม่มีน้ำกินเนาะนี่ แห้งหมดเลยเพื่อน บรรยากาศริมทางเนาะตรงนี้เป็นทาง ลัดอีกเส้นทางหนึ่ง จากสุรินทร์เราไปทางบุรีรัมย์เนาะ ข้ามพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่แต่ก่อนก็เป็น ทางดินธรรมดาทุกวันนี้ก็เป็นทางลาดยางแล้วมีสะพานสร้างใหม่ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เนาะ พิกัดก็ตำบลท่าสว่างเพื่อนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ โอ้ ทำไมแห้งขนาดนี้เนาะนี่ แห้งแล้งมากเลย จากเรือเคยหาปลา <laughs> น้ำก็หลายเมตรเหมือนกันลึกเนาะปกตินั่นเพื่อนนี่ แห้งหมดเลย เรือไม้ของชาวบ้านนะเพื่อนอยู่ตรงนั้น จอดนิ่งสนิทติดกับพื้นดินอยู่ตรงนั้น ภาพบรรยากาศ แถวอีสานใต้เนาะจังหวัดสุรินทร์เรา วันนี้ช่วงเช้าก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ แม้ว่าจะแห้งแล้งขนาดไหนชาวนาก็ยังไถนาเพื่อน ไถนาเพื่อปลูกข้าวทำนาเนาะ เพราะว่าเป็นอาชีพ ของชาวบ้านที่นี่เนาะเพื่อน อยู่ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงรถไถนาเหมือนกัน ด้วยความหวังเล็กๆเนาะเผื่อฝนจะตกลงมา เผื่อพื้นนาจะเปียกบ้าง แม้จะน้ำในคลองในแหล่งน้ำธรรมชาติจะไม่มีเนาะ ชาวบ้านก็คาดหวังนิดๆหน่อยๆ โอ้ตรงนี้มีชาวบ้านขี่รถผ่านมาด้วยนี่ ถนนลาดยางผ่านป่าเพื่อนนี่ตรงนี้มีแต่ป่าหมดเลยเนาะ พื้นที่ลึกมากเลยตรงนี้รอบๆป่าตรงนี้ แต่ว่าไม่มีน้ำเพื่อนขนาดลึกขนาดนี้น้ำยังแห้งได้เนาะมันเป็นป่าเนาะตรงแถวนี้ เป็นทางลูกรังเป็นทางดินแบบ เล็กๆเนาะ ทุกวันนี้ก็กลายเป็นถนนลาดยางเพื่อข้ามไปอีกจังหวัดอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกชุมชนหนึ่งเนาะ นี่ตรงนี้นี่ เป็นทางลาดยางอย่างดีเนาะ แต่ก่อนเรามานานแล้วตรงนี้ยังไม่ได้มา ตอนปีนี้ยังไม่ได้มาเลย ไม่รู้เขาสร้างถนนเสร็จตอนไหนสะพานเสร็จตอนไหนเดี๋ยวเราไปดูตรงสะพาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนช่องของเรา ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็นำบรรยากาศ ชนบทอีสานใต้มาฝากเพื่อน FC ช่วงเช้าๆ ของวันที่ 9 พฤษภาคมเนาะ 2568 เราหวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะถูกใจในคลิปของเราไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดทางช่องของเราก็กราบขออภัยเพื่อน FC ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ